See danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up.
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็เกมนี้ผมก็จะมาเล่นคีร่านะครับ ในตำแหน่งของ jungle เนาะ โอเค ก็เกมนี้ถือว่า ทีมเราก็ draft มาในช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าดีนะครับ ต้นเกมก็จะมีเทนกับซาต้านะ late game ก็จะเป็นไอรินะครับ ก็ถือว่าดีนะ ฝั่งตรงข้ามก็ draft ดีนะครับ ต้นเกมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นคู่กลางก็ถือว่าต้นเกมนะ แถมยังมีอ้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ late game ยังมีทางด้านยอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราจะ stomp stomp ยอนนะ แบบเอายอนหนักๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปจบ blue นะ เพื่อที่จะกลับมาเอามังกรนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนครับ หาเวลสี่ไปก่อนนะ อ้าว แล้วยอนโดนไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าต้นเกมเขาตายบ่อยเนี่ย late game คือจะเกิดยากมากนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าอย่าให้ให้ late นะครับฮีโร่ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าได้ late เนี่ยคือยับยับนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนครับ ก็ซาต้าก็มา tag wave creep นะ เพราะว่าเขาจะต้องเวลสี่ก่อนทางด้านไฟมังกรนะครับ เพื่อที่จะ บินเก็บพวก ตัวบางๆนะครับ เอลสูเราโคตรตึงอ่ะ เก็บไปแล้วสองตัวนะ โอเค wave นี้ซาต้าน่าจะสี่นะ เดี๋ยวเราลงไปปิดล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นยอนนะ ต้องรีบกดนะครับ มาแล้ว ulti มาแล้วนะครับ เอาแล้วเขาวิ่งเข้าป้อมอย่างนี้ เหมือนจะหนีซาต้านะ ยังไงยอน โอเค ถือว่าได้ยอนอยู่นะครับ ต้อง รอเพื่อนนะ ไฟมังกรนะครับ ตรงนี้ได้นะ เล่นได้นะครับ ฉีกออกขวาเลย เพื่อนช่วยด้วย skill สอง โอเค หลบแบบตึงๆ ตรงนี้เพื่อนผมมานะ รอเล่นได้ครับ ตัวนี้ก่อนเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เจ็บมากนะครับ อันนี้แค่ต้นเกมนะ ยอนลูดทีเดียวนะครับ แล้วซาต้าผมมาไง ยังไงยอน ไม่น่ารอดนะอย่างนี้ ยอนโดนไปแล้วน่าจะสามตัวได้นะผมว่านะ ตั้งแต่โดนเอลสูแล้วนะ ผมว่าเกมนี้ยอนน่าจะมีห้าหกตัว เพราะว่า ทีมเราก็เป็นตัวโถมแบบ สุดอยู่นะ ทั้งซาต้าแล้วก็เทนนะครับ แถมยังมีเอลสูยิงจากระยะไกลด้วยนะ ตรงนี้เหมือนจะมีการ fight นะครับ เบิร์ดได้นะเนี่ย โอเค ได้หมด แล้วซาต้าบินไปแล้ว ต้องล้อมจับแล้วป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ โดน skill สองยอน เพื่อนน่าจะจะได้นะ เรียบร้อย โดนเอลสูซูม ยอนตัวนี้ตอนนี้น่าจะโดนสี่ตัวแล้ว ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องขึ้นเป็น รองเท้ากันซีซีนะครับ จะไม่ขึ้นเป็นรองเท้าเวทนะ จะเอามากันพวกอ่ามีหน้าหรือว่าพวก เวลาเข้าไปล้วงยอนอย่างเงี้ย มันจะโดนผลักนะครับ แล้วเหมือนจะมีการไฟท์ตรงนี้ ฮิปโป้มาดิ อย่างนี้ได้ครับ รอ cooldown skill โอ้โห ไม่ทันนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยยอนก็ไม่ได้ kill นะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา ทำล่างต่อเลยนะครับ เพราะว่า timing มันจบล่างไง โฟกัสยอนนะครับ ยังไง เรียบร้อย ยอนแทบไม่ไม่มีที่ยืนนะตอนนี้ โอเค ผมว่ายอนน่าจะกำหมัดอยู่อะ โดนแบบ โฟกัสจัดนะเกมนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตรงนี้เดี๋ยวเราทำล่างอีกต่อได้นะครับ
ยังไม่พร้อม
น่าจะต้องดักนะ แต่ว่าข้างล่างลึกมาก อันติไปแล้วด้วย อย่างนี้โดน โอ้โห เหยียบไม่โดนนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เหมือนจะตึงกำลังกันอยู่ที่เลนล่างนะครับ โอเค แล้วลิปโป้เลือดแค่นั้นนะครับ ไม่กลับบ้านด้วยนะ ยังไง เอ้า เราไม่กลับด้วย อย่างนี้โดนครับ เหยียบ เรียบร้อย อย่าให้เขาได้ตีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีอันติหรือว่าคอนคูลเลอร์เนี่ย เขาสวนเราได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตรงนี้กันได้หรือเปล่าเพื่อน โอ้โห กระโดดหลอก สวยครับ ซาต้าบินนะ เอาแล้วยอนเลือดแค่นั้น ไม่น่าตามทันนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาฟาร์มก่อนนะ timing ผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะมั่วนิดนึงนะ คือฟาร์มแบบ ฟาร์มถ้าจบล่างก็คือ gank ล่างอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากบนเนี่ยจะไม่ค่อยไปทำนะ มันเป็นลิปโป้ด้วยแหละ ฆ่ายากนะครับ เดี๋ยวทำล่างต่อเลยนะ โอ้โห แล้วเขาโหนสวนนะดิ ได้อยู่ โอเค ได้เป็นทางด้าน สวายแฮนเดอร์นะครับ หรือว่าดาบแซดนะ ตอนนี้เราก็จะแรงขึ้น เอาแล้วยอน นะ มีการยิง มีการยิง เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวรอเขาแหลมนะครับ ตรงนี้รออันติได้นะ เฮ้บ โอ้โห ตายหรือเปล่า เรียบร้อย อย่างนี้ได้ต่อนะ สวยครับ เทนเก็บ double kill เฉย เอ้า สวยครับ ฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวอย่างนี้ ผมว่ายอนน่าจะครึ่งโหลได้นะ เกมนี้ โดนไปแล้วน่าจะครึ่งโหลนะครับ ดูจากทรงละ ถือว่าแผนเราประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงคอนประมาณ สามสิบ กว่าดาวนะ แรงอาจจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ โอเค อ้าว อย่างนี้โดนนะครับ แล้วเราอ้อมมาแล้วอะดิ อย่างนี้ ไม่มีฟิกใช่ไหม เรียบร้อย ตุยเย่นะครับ โอเค ตรงกลางเหมือนจะมีไฟกันด้วย ตรงนี้หาเลือดนิดนึงนะครับ โอเค ก็ตัดเล็กตัดน้อยไปก่อนนะครับ อ้าว เหมือนจะมีคนหลุดเดี่ยวนะครับ คิดว่าเป็นโรนโดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ลิปโป้นะ โอเค เก็บคิวมาได้ครับ ตรงนี้น่าจะได้ Dark Slayer ชัวร์ๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะกล้ามาแหลมกับเรานะ รูปเกมค่อนข้างที่จะ snowball มากตอนนี้ แต่ว่า late game ก็ยังมียอนนะ แต่ว่าผม ผมว่าตัดเขาออกจากเกมได้นะเกมนี้ แทบจะไม่ค่อยมีบทบาทนะครับ จะมีบทก็บทตอนโดนฆ่านะ เอาแล้วเพื่อนเราไปไถทางด้านยอนอีกแล้ว แต่เรามาอยู่นะเพื่อน ตัวนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อย ยังไงยอน ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ โอ้โห โดนปิด
กำลังไปหานะ
โอเค เพื่อนไถได้นะ เหยียบไม่โดน เฮ้บ โอ้โห ไม่ถึงยอนนะ เอาแล้วซาต้าเอาหมด หมดตี้ครับ โดนซาต้าเข้าไปนะ เอาเรื่องจัดนกตัวนี้
อยากรู้จังว่าอะไร
อย่างนี้ขึ้นบ้านได้นะ โอเค ต้องรีบจบนะครับ เพราะว่ามันเป็นยอนนะ จบได้ก็ต้องรีบจบนะ ลิปโป้ เรียบร้อย ยังไงเพื่อน ต้องจบแล้วปะ ที่บ้าน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการเล่นคีร่านะ อันนี้ก็ เรียกว่ากด carry แบบยับยับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสกอร์ของ อายอนเนี่ยจะสกอร์เท่าไหร่นะครับ โอเค สามสิบสี่ดาวนะ ตอนนี้ น่าจะเป็นซาต้านะ จริงๆด้วย ซาต้าคือแบบบินจัดอะเกมนี้ โอเค ยอนศูนย์เก้านะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ